แกภาษาอังกฤษอ่ะ แกห้ามพูดคำว่าซีเมนต์แกเรื่องนี้คือ peak มากติดเรทนิดนึงนะ ถ้า Guinness Book มีจัดอันดับความซวย ฉันได้ที่หนึ่งค่ะ ตุยละกันนามสมมุติ แกคนนี้คือหล่อมาก แล้วเป็นแบบผู้บริหารอายุน้อย เป็นคนฮ่องกงแบบหล่ออะฉันก็ชอบคนนี้นึงนะ คือมีฉันเพื่อนสาวอีกสองคนรวมตุ้ยด้วยเป็น 4 คนเว้ย ไปเที่ยวแบบ road trip กัน เอาดีๆเพื่อนสาวฉันก็แอบเฉลยว่าตุ้ยก็ชอบนิดนึง มันก็เลยจัดให้ฉันน่ะนั่งคู่กับตุ้ย ฉันน่ะนั่งที่คนขับใช่ปะตุ้ยก็ขึ้นมาข้างๆเว้ย ตัวหอมจัง ตัวหอม ตัวนี้เลย วัสลีนไฮยาหลอดสีชมพู แล้วเขามีไนอาซินาไมด์ด้วยช่วยให้ผิวใส แกมองฉัน แกมองหน้าฉัน ถ้าแกไม่รู้จักว่าฉันเป็นอีสึแกจะคิดว่าฉันเป็นเด็กเรียบร้อยคนหนึ่ง เพราะฉันหน้าตาเรียบร้อยแก ตุ้ยก็แบบผิวใสนะ ดูดูแลตัวเองเลยอะแกผิวใสมันทำให้ดูหน้าทะนุถนอมเว้ย หน้าทะนุถนอมไหม และอันนี้โคตรหอม หอมจริง ยกเว้นเพื่อนสองคนข้างหลังเหม็นความรักมันหลับไปก่อนแล้ว ก็คือเป็นฉันกับตุ้ยหนุ่งหนิงกันสองคน มันรู้งาน ระหว่างทางก็คือไปได้สวย แกแบบเธอชอบอะไรไม่ชอบอะไรจนกระทั่งแกไปเติมน้ำมัน และแกฉันก็แบบชอบดมกลิ่นน้ำมันนะไม่รู้เป็นอะไรก็เลยพูดให้เขาฟังว่าเออเนี่ยฉันเป็นคนแปลกๆป่ะฉันชอบดมกลิ่นน้ำมันอะไรเงี้ย ตุ้ยก็แบบเออเหมือนกันเหมือนกัน เหมือนกัน ฉันก็ต่อเลย ตุ้ยเราชอบอะไรแปลกๆอีกอะเราชอบกลิ่นปูนซีเมนต์มากเลย แล้วความซวยก็มาถึง แกภาษาอังกฤษอะแกห้ามพูดคำว่าซีเมนต์นะ แกต้องออกเสียงว่า cement cement ไม่งั้นซีเมนต์มันจะแปลว่าน้ำเชื้อของผู้ชายแก โอ้หยุดเวลาตอนนี้ทันไหม แกแล้วพอฉันบอกว่าฉันชอบกลิ่นปูนมากมันกลายเป็นอย่างนี้เว้ย ตุ้ยเราชอบกลิ่นน้ำเชื้อมากเว้ย แบบชอบอะตุ้ยก็แบบ <laughs> ตุ้ยคงงงว่าเรียบร้อยแต่พูดจาแบบเอาเลยเหรอ เอาเลยเหรอ ความพีคคือฉันคิดว่าที่ตุ้ยอ้าปากค้างอยู่อะคือตุ้ยคงอึ้งมากที่ฉันชอบปูนใช่ไหม มันแปลกใช่ไหม ฉันก็ดันขยี้ไปอีก จริงๆ ฉันชอบดมน้ำเชื้อมาก แบบมันหอมแบบยังไม่รู้เรื่องอีก เดี๋ยวจะไปขยี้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 อยู่นั่นแหละ แล้วแกดูดิฉันนะดูโรคจิตมากแบบชอบน้ำเชื้อชอบน้ำเชื้อชอบน้ำเชื้อ ตุ้ยก็คือช็อก ต้องขำไหม ตุ้ยแบบ ถ้ายิ้มจะดูโรคจิต หรือถ้าไม่ยิ้มจะดูโรคจิต ต้องทำหน้ายังไง ไม่รู้จะแสดงอาการไงเลยทำหน้าแบบ เพื่อนฉันเนี่ยมีอะไรดลใจให้ตื่นขึ้นมา แล้วก็เกิดอะไรขึ้นหรอ รู้สึกว่ามันมีความเงียบแปลกๆ เพื่อนฉันก็ตุ้ย อีมันหมายถึงซีเมนต์ ปูนซีเมนต์ ตุ้ยก็ยิ้มอะแต่ว่าแบบมันหัวเราะไม่ออกจริงๆ จุดนั้นคือตุ้ยไม่ขำแล้วค่ะทุกคน ฉันเพิ่งรู้ฉันก็เลยขำมาก ขำแต่ก็อายแต่คือตุ้ยมันรู้ไงแกนึกออกป่ะแล้วคือพอมันรู้ปุ๊บมันก็รู้สึกผิดที่มันคิดไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็ต้องคิดไม่ดีอยู่แล้ว ซวยมากอะแก มีเรื่องทั้งโลกให้คุยอะต้องมาคุยเรื่องน้ำเชื้ออะไรวะ นี่ ฟ้าแกล้งกันจัดๆหลังจากนั้นบรรยากาศก็คือตึงมากแก แต่ฉันก็ยังสวยและหอมเหมือนเดิม เพราะว่าทาวาสลีนกลูตาไฮยาหลอดสีชมพู หอมมากจนสะกดตุ้ยและหนุ่มหลาย ๆ คนได้อยู่หมัด แกแล้วเอาจริง ๆ เนื้อเขาบางมากนะ เบาจริงแกดูดิ ทาตั้งหลายรอบซึมเร็วมาก ลื่นเลย นี่ผิวแขนดีกว่าหน้าอีกดูดิ แกแล้วมันมีตัวหนึ่งที่มีเฉพาะในวัสลีนเท่านั้นนะ คือกลูตาโกลเว้ย จะทำให้แก glow แบบอัดฉีดผิวขาวแบบ เพราะฉะนั้นต้องเตรียมผิวให้พร้อมนะคะ เพื่อเจอตุ้ยตุ้ย